LNB ยี่ห้อ Rose เป็น LNB ที่เป็นรุ่นที่เป็นแยกเวอร์แยกวอลแยก low band แยก high band ตัวเนี้ย เนี่ยผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 8 10ประมาณ70ตัวนะครับขี้เกียจคนนะครับ ขายถูกๆเลยถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ปกติตัวหนึ่งตก 400-500 บาทนะแต่ตัวเนี้ยแนะนำว่าถ้าลูกค้าไปใช้แยก4จุดก็ต่อผ่าน multi ที่เป็นตระกูล4x4 นะครับตัวเนี้ยบอกเลยครับ ราคาพิเศษอยู่ที่250 บาท ย้ำนะครับปกติ450ผมไม่ขายผมขายแค่250 บาท นะครับเป็นของใหม่นะครับไม่ใช่ว่าของเก่าของเก่าแบบซ้ำซื้อนะฮะนี่ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่กิ๊กเลยนะครับ250 บาทนะครับที่มาซื้อกันนะครับลูกค้าท่านใดไม่มี multi switch อ่ะอันนี้ clearance เหมือนกัน เป็นของ dBY รุ่นตระกูล4ถ้าคุณจะเอาซื้อเนี่ยคู่จากตัวนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อเฉพาะ multi ซื้อแยก ตัวนี้นะครับเป็น4x4เพราะคุณต้องใช้กับ LNB ตัวนี้ได้ด้วย นะครับปกติเขาขายตรงเนี้ยที่ว่าประมาณ4 4 5 450 500 บาท ผมไม่ขายครับวันนี้ผมขายแค่350 บาทเอาไปเลยครับตัวนี้350 บาทเท่านั้น นะครับ